จ้าพี่น้อง วันนี้ก็สิมาก้นดินเตรียมเพาะคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าก่อนอื่นผสมดินก่อน หมดก็มาอีกคือเก่าละมื้อนี้ก็ได้โอ้ยว่ามันสิเบิดหมด หมดหลายคือเก่า มื้อนั้นก็พึ่งใส่แดดเลยเด้ นี่ก็สิมาผสม ผสมไว้แล้วล่ะ มันมีหมดก็เลยพึ่งใส่แดดไว้ กรอกมาอีก ประมาณจักสี่สิบถุงพุ่นละ กรอกจักสี่สิบถุงก่อน พ่อกับพันพ่อดอก กรอกอีกสี่สิบถุง ที่นี่ก็เฮ็ด ก็ได้อยู่ ไอ้กับพ่อทอทุกปีดอก ปีนี้เฮ็ดหลายอย่างก็เลยบ่เฮ็ดหลายปานใด ดินเท่ากับมีอั่น แกบดำขี้ควายขี้งัวขี้วัวขี้เจ้าทุย ผสมกันที่เก่าเลยจ้า มูลเจ้าทุยนั่นแหละ มาผสม ซุมให้ดินมันเข้ากันดีๆเขาก็ส่งเข้าสิกรอก ไม่ได้กรอกอีกจักสี่สิบถุง แล้วก็สิเพาะ กรอกไว้ ละ ดำ เพราะว่าบ่ถนัดดอกถอดออกกิ่งหนึงกัน ใส่ขาหนึ่ง ว่าเดี๋ยวมันบ่ได้นับดอกว่ามันมีจักอัน ว่าก็ หัวกรอกเรื่อยๆไป ต้องมัดไว้นำก่อน ว่าอีกคือเก่าละหมดก็ได้ แต่บ่หลายเท่างวดก่อนดอก ว่าที่หมดหลายเท่ากัน แทกคักๆด้วยดิน ค่อยๆสิบ่อัน ถุงน้อยก็อยากซ่าแน่เยอะบ่คือถุงใหญ่เด้ ถุงใหญ่ตักจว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 กข้าวเดียวเด้ ถุงน้อยอยากติดกัน เลยซ่าแน่ ถ้าถุงใหญ่ก็ดีดอกแต่ว่าเวลาเราเอาไปขายน่ะมันหนัก ขนดินไปหลายแล้วมันหนัก แล้วเราขน ก็เลยมาเปลี่ยนใส่ถุงน้อย โอ้ยมันละจับพี่ถุงยาก ส่วนก็เลยใส่ถุงน้อย เอาไปตั้งอีกก็กระแทกอีกเด้ให้มันแน่นๆเอาดินไปเพิ่มอีกเด้ แล้วเอาไปตั้งกระแทกลงอีก แทกลงอีกเขาก็ กรอกเพิ่มอีก แล้วจังค่อยหดน้ำ เพราะรอบนี้ก็เบิดแล้วล่ะ นี่จะถาดหนึ่งถาดเพาะ แค่แล้วก็สิค่ำพอดีแหละเด้อ แค่เพาะแล้วค่ำพอดี หมดนี่ยังอยู่ แต่ถ้าผสมดินล้วนๆดีๆมันก็งามเวลาเราเอาไปปลูก เอาไปเพาะมันก็ เกิดดีเกิดงาม ดินปลูกมันก็งาม เต็มแล้ว สิยกไปตั้งไว้เรียงไว้